มามาด้วยกันบ่อยไหมคะ
มาด้วยกันบ่อยครับผม
เข้าทุกครั้งเลย
อืม
เพราะสาขาเนี้ยน่าจะต้องได้มาหลายรอบแบบกว้างมาก
ใช่ใช่ใช่อยู่ใจกลางเมืองเลยด้วย
อ่า อ่า อ่ะเขาของดีเยอะเนาะว่างั้นแบบเพิ่งเข้ามาได้เจอของดีเต็มไปหมด
ใช่ครับผม เรียนเชิญครับผมที่ Muji Concept Store One Bangkok ครับผม
สาขา ใช่
วันนี้ช็อปได้แล้ววันแรก
วันนี้วันแรกเลยห้าโมงครึ่งจะเป็น Soft Opening แล้วพรุ่งนี้จะเป็นงาน Grand Opening ของเขาครับผม
นี่คืออีเวนต์คู่ครั้งแรก
ในรอบกี่เดือน
ในรอบรู้จักกันมาเลย
ในที่เรารู้จักกันมา
รู้จักกันมาด้วยเหรอ
ครั้งแรกเลย
จริง
นี่เป็นครั้งแรกใน
ที่สัมภาษณ์คู่
ในความสัมพันธ์ของเรา
อ่าฮะ
โอ้โห
ที่
เอาละร้อน
ได้มายืนได้มายืนสัมภาษณ์ด้วยกันครั้งแรก
อ่าเป็นยังไงบ้างครับมา
จริง
คนคนเพิ่งรู้ว่าเรารับงาน
ถึงจุด เออ
คนเพิ่งรู้ว่าเราคบกันด้วยหรือเปล่า
โอ้ยไม่สิ
อ๋อ
<laughs> อืมครับผม
ก็คืออ่ะ
ก็สนุกดีค่ะสนุกดีไม่เหงาดี
ไม่เหงา
ความความสัมพันธ์เรา
อีเวนต์คู่ครั้งแรก
feel แบบนักรบเนาะ
นักร้องอืมนักรบคือ
ตีกันทุกสิบนาที
อ๋ออ๋อไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกันเหรอ
คนละ
<laughs>
จริงๆจริงๆเตรียมกันมาไงบ้างกับงานคู่ครั้งนี้แล้วก็แบบ
อ่า มี brief กันไหมมี brief กันไหม
เออถูกจับตามองแน่
ก็ไม่ได้เตรียมอะไรเป็นพิเศษอะ
เจนบ้านเหรอ
ใช่เตรียมใจมารักกัน
ๆโอ้ย มารักกันที่นี่เลยเหรอคะ
เราหยอด
ก็รักกันทุกที่อะครับ
จริงๆงานคู่ติดต่อมาเยอะไหมทำไมงานนี้เป็นงานแรกที่แบบว่า
อะไรอะ
ๆเมื่อก่อนอะติดต่อมาเยอะอยู่ค่ะแต่ว่าเราไม่มีคิวที่แบบ match ตรงกันได้เลยอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยแบบพร้อมละ ตรงกันสักที
ใช่ช่วงนี้ช่วงนี้ยังไม่มีอะไรถ่ายเนาะ
ใช่ใช่
ก็เลยก็เลยแบบ รับงานได้ครับผม
อืม
ได้นะ
ก็เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็มีอีก
มีแน่เจอแน่
อ่าเจอแล้ว
สนุกละคราวนี้
การการทำงานด้วยกันมันเป็นยังไงบ้างครับเวลาแบบ
<laughs>
ต้องออกงานเออต้องออกงานด้วยกันแบบนี้
สำหรับพี่มันก็สำหรับพี่นะอันนี้สำหรับพี่นะก็รู้สึกมันมันสบายใจอะ เราเราอุ่นใจมั้งเหมือนกับว่าเรามี buddy ที่แบบเราไปทำงานด้วยแล้วเรารู้ว่าคนเนี้ยจะจะคอย
จะคอยเป็น
support ซึ่งกันและกันแล้วก็ ตีตีตีกันบ้างตามโอกาส
อ่า
เป็นพลังบวกเชิงลบ ที่ช่วยกัน
<laughs> พลังบวกแบบบวก
บวกแบบตีมัน
แล้วโบล่ะคะเป็นไงบ้างเวลาทำงานกับอเล็ก
ก็สบายค่ะพี่เล็กเขาเป็นคนสมองดีมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยเรื่องสมองสคริปต์เราก็
สบายใจ
ปล่อยจอยถ้าเราลืมตรงไหนเขาก็จะแบบจุ๊กให้เราได้เลย
อ่า
แต่ถ้าเราคนเดียวอ่ะอาจจะกลัวว่าแบบพูดครบไหมนะหรือว่าอะไรยังไงนี้ก็จะมีเขาคอย support
เขินกันไหมวันนี้ของจริงละเขินกันไหมเวลาออกงานคู่แบบเออหลายคนจ้องอะไรแบบเนี้ย
กราบ เขิน
คือจริงๆก็เขินเมื่อกี้ตอนขึ้นเวทีตอนแรกอ่ะพี่ก็ลืมตัวนึกว่าเอามาออกอีเวนต์เฉยๆแล้วก็เอ๊ะ อุ้ย เฮ้ยพี่บีเนี่ยจริง่
ใช แบบเอ้ยงานคู่เอ้ยเอ้ยงานแรกเลยนี่หว่าแล้วก็พูดออกมา แล้วก็ตอนสัมภาษณ์ก็มีแบบเผลอหลุดแบบ พี่เล็กอ่ะเรียกสรรพนามอีกอันนึงมาเรียกน้องโบอ่ะ
เรียกสรรพนามเออก็ไม่ เออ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 โอเค
น่ารักก็จีบกันให้พวกเราดูบนเวที
ใช่ บ้านั่นธรรมชาติไม่เรียกว่าจีบกัน
ใช่ปกติแล้วก็เป็นอย่างนี้
ไอ้
ปกติก็เป็นงี้
แสดงว่าแสดงว่าหวานตลอดถูกไหม
ปกติ ทำตัวไม่ถูกเลยค่ะแบบ
เออ
ว้าว
จริงๆตอนนี้ทำตัวไม่ถูกอ่ะ
จริงๆ
แปลกๆอ่ะ
จริงๆพอเป็นงานคู่มันมีเงื่อนไขเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีครับนี่ก็เหมือนมาออกอีเวนต์ปกติ
หรือว่าแบบ
เน้นติดต่อมาก่อน
เกลียด เกลียดเหรอ เออลองดูลองทักมาดู
ล้อเล่นล้อเล่น
อ่า
ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรใช่ไหมว่าแบบถ้าเป็นงานคู่แบบนี้เราจะไม่เอาแบบนี้เราไม่ไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อยู่ด้วยกันตลกดี
ทุกอย่างมันก็ต้องดูความเหมาะสมแหละแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้เราพวกเราไม่ได้เรื่องเยอะอะฮะเราก็
ไม่ค่ะใช่
เราก็ยินดีจะออกงานด้วยกันอยู่แล้วเพราะว่า
ใช่
ทำงานด้วยกันก็สนุกดี
สนุกดีค่ะก็เอาไว้ให้พวกพี่มาอมยิ้มเบะปากกันเล่นๆแบบ
อ่ายืนไปปากเลย
เยอะด้วยมีมีเยอะด้วยเมื่อกี้
อ่า
มีเหรอเห็นเหรอ
อย่าเพิ่ง
เห็นเหรอ
เออเนี่ยตอนเนี้ย
เรทน่ารักไหมงานคู่
น่ารักค่ะราคาเข้าใจได้
น่ารัก
อ่า
ตามแล้วก็ทำเกินงานด้วย
อ่า
ใช่
เพราะเมื่อกี้เขามีสคริปต์ให้เราพูดเราก็พูดไปเรื่อยแล้วนะ แล้วก็ค่อยวกกลับมาตรงประเด็นอีกทีหนึ่ง
เออ
แบ่งกันจำไหมคะหรือว่าแบบ ต้อง
ก็ช่วยช่วยกัน
ยังไง
แต่ส่วนใหญ่พี่เล็กช่วยหนูเยอะมาก
ต้องงัดกันแล้วว่าเธอต้องช่วยกันเสิร์ฟนะในส่วนนี้
มันมันงานคู่อ่ะมันก็ต้องช่วยกันน่ะ
ใช่แล้วก็ใช้คำว่าพวกเราเก่งกันอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นเอองานที่จะจ้างเราต่อไปก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ
อ่า โอเคไม่แผ่วเลยโอเค
เออ ก็เป็นคู่รักที่เก่งมากๆใช่ไหม
ใช่เป็นเออเออใช้คำนี้ก็ได้นะเป็นคู่รักที่เก่งมากๆทำงานเก่งทั้งคู่
พี่หนูไม่อยากเป็นแบบพี่แล้วหนูอายคนอ่ะ
อายคน อายคนก่อน
อายคนแล้ว
อ่าอ่า
อ่ะเพื่อนเพื่อนซีเราอ่ะเขาแต่งเขาคุกเข่าขอกันแต่งงานแล้วนะเจมส์
เอานะอ่า
อืม
เจีย
ครับผม
คู่เรายังไงคะต่อไปคู่ต่อไปเลยไหม
ลุ้นได้ไหมลุ้นได้ไหม
เอ้ยอย่าเพิ่งคุกเข่าตอนนี้อย่าเพิ่งคุกเข่าตอนนี้
มองหน้าทำไม
อย่าพึ่ง
ไม่รีบไม่รีบ
อย่าพึ่งแทงเข่า
อย่าเพิ่งแทงเขาไม่เอาค่ะไม่เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
ยังยังไม่คุกเข่าช่วงนี้ช่วงนี้แทงเข่าเน้นแทงเข่า
ในแทงเขาใช่เพราะว่าความสัมพันธ์แบบนักรบ
อ๋อ อ๋อตีกัน
เน้นตบตี
แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดศึกมันสงบแล้วก็จะคือจะมีการรักกันเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
มันก็
ก็ขอแสดงความยินดีกับเจมส์จิกับโฟมด้วยที่
<laughs> อันนี้เขาเรื่องอะไร
จริงๆคือยินดีมากเห็นแล้วกรี๊ดเลยเพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
อ่า
พวกเราไม่รู้
ดีจริงดีจริง
พวกเราไม่รู้ว่าเขาจะมีการแบบคุกเข่ากันเกิดขึ้น
คือหนูอะเคยถามพี่เจมว่าเมื่อไหร่เขาบอกว่าก็ใกล้แล้วแหละใกล้เราก็นึกว่าแบบอีกสองปีใกล้ของเขาอะไรอีกปีนึงแบบอุ้ยคุกเข่ามาแล้ว เราก็ไปแซวพี่โฟแบบว้ายร้องไห้เลยอะไรเงี้ย
จริง ถนัดซ้ายด้วยช่วงนี้โฟมอ่ะ
เออ
เออ
ยกบ่อยๆยกบ่อยๆเออ
เฮ้ยอะไร
เอาอะไรโบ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 ถนัดไหม
ไม่ทำท่าพี่โฟทำท่าพี่โฟ
ถนัดซ้ายไหมช่วงนี้แบบถนัดซ้าย
ยกบ่อยๆไหมโบ
ถนัดมาตลอด
ก็มีบ้างแบบแต่มันยกค่อนค่อนข้างยกยากนิดนึงมันไม่มีอะไรรั้งแบบให้แบบ
อ่า
โอ้ย
ดึงขึ้นเลยอ่ะ
มันต้องมีแล้วแหละ
เออ
ต้องมีแล้วแหละใช่ไหม
ไม่
ไอ้ต้องบอกใครอ่ะ
ไม่รีบหรือว่าอะไร
<laughs>
อย่าเพิ่งนะ
เออ
อืม
อันนี้ขอร้อง อันนี้คือขอร้องไว้ใช่ไหมโบ
ไม่รู้อ่ะทำตัวไม่ถูกอ่ะเนี่ยเขิน
อ่า
แล้วอเล็กอะคะ
พี่เรียกว่าไงดีครับแบบดูร้อนๆไหมคะ
จะบ้าตาย
ร้อนไหมร้อนไหม
เราก็มีคิดไปแล้วแหละครับผมแต่ว่าก็
คิดอะไร
นี่ไงในกระเป๋า
อะไร
มีอะไร
ไม่เราเราเราเป็นคนวางวาง
เสียงซอฟอ๋อได้ค่ะ
วางแผนอยู่แล้วแล้วก็วางแผนอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ช่วงนี้
คิดอะไร อ๋อใช่ค่ะ
วางแผนไว้
ฮะ
ฮะ
อ๋อ
หนูขอขึ้นเลขสามก่อนแล้วค่อยว่ากันเนาะ
ลูกอีกกี่ปีคะ
อย่าไปบอกสิเดี๋ยวคนเขาก็เราไป
เขาก็ไม่นับเลยนะเออ
ตอนนี้เท่าไหร่ยี่สิบสองป่ะ
โอ้ย
ยี่สิบสองทันที
ยังก็ก็ก็มีคิดคิดไว้ครับผมแต่ว่าก็ก็ยังไม่ใช่ช่วงนี้
จริงๆเราปรึกษาเรื่องนี้กันไหมพี่
ก็มีคุยบ้างอยู่แล้วเนาะ
หนูชอบคุยเรื่องอนาคตค่ะมันสนุกดี
ใช่ เรียกว่าเรียกว่าคนที่คบกันแล้วแบบเราจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็ต้องมีคุยเรื่องพวกนี้อยู่แล้วทำไม ทำไม
แล้วแล้วคุยกัน
รู้สึกชนะจังเลยอ่ะ
เออ
ชนะอะไร
โบเป็นไงคะผู้ชายเขามาคุยเรื่องอนาคตกับเราในฐานะผู้หญิงเอง
เวลาถามโบทำไมเขามีจริตจักร้าน แบบน้ำเสียงสำเนียงอะ
เอาเพราะเขาเป็นคนแบบนี้ไง
ไม่ก็หนูว่าโอเคอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนชอบคุยเรื่องอนาคตอยู่แล้วเนาะว่าอ่าเวนี้จะตรงกันไหมถ้ามันไม่ตรงกันก็
หาตรงกลาง
หาตรงกลางให้เจอถ้าไม่เจอก็
ก็เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ
เปลี่ยนเรื่องก็เปลี่ยนเรื่อง <laughs> ค่อยว่ากันอะไรเงี้ย หนูก็นั่นแหละค่ะ ก็ดีน่ารักดี
โบชอบ moment โรแมนติกไหมคะ
ชอบอยู่แล้ว
ถ้า
ชอบ
เขาเขามีให้บ่อยไหมคะ
บ่อย
อ่า
ชอบ
ชอบ
แล้วแล้วมี moment แล้วถ้าเกิดจะต้องมีการแบบคุกเข่าอะไรเงี้ยมองไว้หรือยังว่าจะไปคุกเข่าที่ไหน
ช่วงนี้ถ้าคุกเข่าน่าจะยากนิดนึงค่ะเพราะว่าปวดเข่า เขาก็เลยยังเว้นเว้นไว้อยู่ต้องรักษาตัวนิดนึง
ใช่ช่วงนี้เล่นฟิตเนสก็ชอบเล่นขาครับผมเล่นขาสควง squat อะไรขามันแข็ง
เตรียมตัวไว้อย่างเงี้ยเหรอ เตรียมตัวไว้ถูกไหม
ใช่เพราะว่าอนาคตอยากอยากตอนตอนแก่ตัวไปอยากเดินได้อยากเดินแบบแข็งแรงว่องไว
อยากเดินได้
ขอจริงจังหน่อย
เออ
ก็เอาบอกไปคนก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
อ่า
อ๋ออ่าใช่ใช่ใช่เออฉลาดฉลาด genius มาก
เพราะว่ากับกับเจมส์เจมส์พูดแบบประมาณนี้แหละว่าแบบยังยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกอะไรประมาณนี้
แต่ก็ปรับ
สักพักปุ๊บเลย
ปุ๊บปั๊บเลย
แค่
แต่คำที่พี่เจมส์พูดน่ารักนะบอกขอโทษนะที่ช้า
เออ ไม่รอ
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ spoil เขาปะเนี่ย
อ่ะเบียร์ต้องคุณจะต้องมีการคิดบทไหมคะตรงนี้
ไม่ต้องไม่ต้อง
ขอโทษนะ
ขอโทษนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ขอโทษนะโทษอะไรดี
ขอโทษอะไร ขอโทษอะไร
พี่ปวดเข่า
พี่ปวดท้องพี่ไม่พี่ไม่คุก
พี่ไม่คุกได้ไหม
พี่
พี่ดอนให้ได้ไหม
เดี๋ยว คุมขาแข็งแรงดีทุกอย่างแก้ข่าวก่อนแต่ว่า
อ่า
แซวแซวแซวเล่นแซวเล่น
ร่างกายผมแข็งแรงดีทุกอย่างนะครับผม่
ใช แค่ยังไม่ให้ตอนนี้แค่ยังไม่ให้ตอนนี้
เอออย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบไม่อยากไม่อยาก
ก็คือรอเลขสามรอโบเลขสามเนาะ
ก็รอให้อะไรอะไรมันเอ่อเข้าที่เข้าทาง
อ๋อ พอเหมาะพอเจาะถูกต้องตามกาลเวลา
อืม มันก็เป็นจริงๆการแต่งงานมันก็เป็นแค่ part หนึ่งแหละ จริงๆมันมันก็ยังไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่า อันนี้คิดแบบคิดแบบเผื่ออนาคตเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วมันการแต่งงานมันก็คือ
ใช่ใช่
part มันก็คือมันก็คือแค่เหมือน
ไม่ไม่แล้วไม่ใช่อะไรนี่พูดกันเหมือนจะแต่งงานกันเลย
เออใช่
เหมือนแบบคุกเข่าขอกันแล้ว
ใช่ใช่
เหมือนอนาคตจะ ลงเอยด้วยกันเลยแต่เราก็ไม่รู้ว่าใช่ไหมสุดท้ายยังไง
ใช่ ใช่ถ้าเกิดว่าอยากให้มีแบบงานเหล่านั้นเกิดขึ้นก็ลองลองติดต่องานมาก่อนเผื่อจะได้แบบงานจะได้ยิ่งใหญ่ขึ้น
ก็คือขายงาน
อ๋อ
เน้นเน้นออกงาน
อีเวนต์
เออ
คู่เยอะๆก่อน
อีเวนต์ อีเวนต์ feel งานแต่งอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ให้ได้ซ้อมก่อนถูกไหม
เออดีดี
ให้ได้ซ้อมก่อนให้ติดต่อมาก่อนแล้วก็ให้ได้ซ้อมก่อน
เลิศเลิศ
ครับ
อยากจะทำแบบนี้มากเลย
คืออะไรคืออะไร
ไอ้ซอยช่วยด้วย
อ๋อช่วยด้วยช่วยด้วย
กระถิ่นเหรอ
ม่วนจอย
ของโบอะไปบ่อยแล้วก็จะเป็น feel แบบเต้นเอ่อหน้าหน้าฮ้านบ่อยอะไรเงี้ยเออก็เลยเป็นการเปิดเอ่อ
หน้าห้าน
เปิดโลกเหรอ
โลกใหม่ให้พี่เล็ก
อ่าใช่คือเล็กไม่เคยไปงานคือเคยไปงานกฐินเคยไปงานบวชแต่ไม่เคยไปแบบ feel นั้นที่เขามีแบบรถแห่
อ่า
แล้วก็แล้วก็ไม่เคยไป feel ที่แบบเฮ้ยไปเขาไปเต้นหน้ารถแห่อะไรเงี้ยแต่โบเคยไปบ่อยแต่ครั้งนี้โบก็พาไปเปิดโลกก็
ใช่
ก็มันดี
เสื้อเปียก
เขาก็เต้นไม่หยุดเลยนะ
ยับเลย
เสื้อเปียกโชกนี่เต้นไม่อยู่จริงๆอืมบางที่แบบ
หัวจะระเบิดหน้าแดงร้อนแต่ก็แบบฉันได้เป็นนางฟ้าก่อนเพื่อน
เหรอ
ขึ้นสวรรค์ปุ้งเลย
ไม่เขาบอกว่าเต้นเขาบอกว่าเต้นหน้าเต้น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 หน้ารถแห่จะ
ได้เป็นนางฟ้าหนูน่าจะเป็นคนแรกที่บินขึ้นไปเลย
เป็นนางฟ้า
แน่นอนไม่มีใครเต้นแรงเท่าเขาอยู่แล้วในงาน
แต่พี่เล็กก็ไม่เบานะคะก็โยกโยกเหมือนกันนะคะ
ก็สนุกมันสนุกเพลงมันสนุกอ่ะเพลงมันสนุกก็เราเราก็แบบด้วยความที่เราไม่เคยเจอบรรยากาศนี้ด้วยเราก็แบบช่วงหลังมาพอพอพออายุอายุเท่าเนี้ยเลยรู้สึกว่าเวลามันมีอะไรใหม่ๆที่ที่แบบเราไม่เคยทำอ่ะแล้วคนมีมีคนเสนอมาให้เราทำหรือว่ามีแบบคนชวนเราไปทำเราแบบช่วงนี้มักจะเอาหมด
อ่าฮะ อ่า
สนุก
สนุก
แสดงว่าถ้าโบชวนอีกก็คือจะไปถูกไหมคะ
ไปไปเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไป
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะไปอีกรอบเลยละค่ะไปทางภาคเหนือเชียงใหม่
แต่ว่าทีมงานก็อาจจะเป็นรถแห่เนาะทีมงานรถแห่ไหม
เลิศเลิศ
รถแห่อีกเหรอ
ไม่แต่ฮะ
รถแห่อีกแล้วเหรอ
อะไรนะ มีมีเหมือนกัน
สอนสอนสอน
อันนี้อาจจะเป็นแบบอ่า feel เชียงใหม่หน่อยแบบอ่าต่อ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 อะไรอย่างเงี้ยเบาๆหรือเปล่าก็ไม่รู้
สอนก่อน
ไม่รู้เหรอ
ใช่แต่เขาบอกเขาจะมีนางรำมีอะไรด้วย
อ่าโอเค
ก็จะเป็นนางฟ้า
หนูจะเป็นนางฟ้าทุกงาน
นั่นก็นางฟ้านี่ก็นางฟ้า
นี่ก็นางฟ้านี่ก็
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย step step ที่เห็นพี่เล็กโดนบังคับไหมคะ
กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยอย่างเงี้ยเลย
อ่ะ
step ที่เห็นนะโดนบังคับไหมคะหรือว่า
ไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับครับ
เขาชวนโบเต้นด้วยพี่เล็กเต้นท่านี้สิ
อ๋อเหรอ
shuffle สิอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่จริงๆแล้ว concept หรือว่าเอ่อสไตล์การเต้นหน้าฮ้านมันต้องเป็นฟรีสไตล์
อ่าฮะ
มันต้องไม่เป็น pattern pattern มันต้องแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเราจะทำให้ดูตอนนี้เลย
แต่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 
สัมภาษณ์นานเนาะ สัมภาษณ์นานมากไม่มีงานต่อครับ
สนุกสนุกสนุก
ซึ่งพี่เล็กก็ม่วนจอยเนาะม่วนจอย
จอย
สนุกครับผม
ไม่ขัดไม่ขัดโบเลยว่าจะอะไรยังไงตามใจตลอด
ไม่เลยก็
ขัดก็ไม่ได้หนูก็ไปสุดอยู่ดี
อ่า
ก็มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรอะเราเราไม่มีความ แต่ผมต้องถาม
ไม่แล้วพี่เล็กก็ถามบอกว่าเอ่อในวัดเราเต้นได้ขนาดนี้เลยเหรอ บอกว่ากันนี่แหละ
เออ
มันเป็นโอกาสดีใครเขาจะมาเต้นแบบนี้ในวัดกัน
เออ
งานเนี้ยแหละใส่เต็มเลยพี่อย่างเงี้ย
แจ้งเกิดนะ
แสดงว่าเราเชื่อเลยว่าจะจะเยอะไปใช่ไหม
คือเราเราไม่เราไม่เคยเราไม่เคยเห็นแบบนี้ก็ก็เลยเอ้ยในวัดมันไม่ต้องสำรวมหรออะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็เป็นวัฒนธรรมของของของการ แห่รถแบบนี้ก็ก็สนุกดีครับผม
ซึ่งเราก็ดูแล้วว่าโบน่ารักมากถูกไหมที่ม่วนๆแบบเซิ้งๆลำๆ
ใช่เรา ก็น่าน่ารักจริงวันนั้นน่ารักจริงเพราะว่าเพราะว่า ในงานกฐินมันมีจะมีแขกคนอื่นด้วยเนาะแล้วเขาก็เป็นเป็นดารานำอ่ะ
อ๋อ
เป็นดาราดารานำหญิงอ่ะ
นำทางด้วย เพราะว่าขบวนไม่ยอมเดินสักที
อ่านำขบวนเหรอ
เต้นหน้าสามถอยหลังห้าอย่างเงี้ย
มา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 
โอ้มาได้แล้วมาได้แล้ว
พระพระหิว
พระจะไม่ได้ฉันแล้ว
พระหิว
โอ้ย
อยากให้ไปค่ะเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่โอเคแล้วก็ได้บุญด้วยแล้วก็สนุกด้วยแล้วก็ burn ด้วยประมาณนึงออกกำลัง กายไปด้วย
burn burn ออกกำลัง cardio cardio
ใช่ค่ะ
ได้
แล้วเหมือนบุญทำบุญร่วมชาติด้วยเนาะเกี่ยวไหม
ก็ดีก็ด
ทำบุญ
ีถือว่าจะได้เป็นคู่บุญ
ด้วยกันอะไรอย่างนี้เสริมความรัก
ลองเปลี่ยนจากคู่เวรคู่กรรมเป็นคู่บุญบ้าง
อ่า <laughs> ฟังงั้นไป
เป็นเวรเป็นกรรมด้วยกันมาเยอะละ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
อะไร
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
เราขอขอไปเลยขอย้อนกลับเรื่องเรื่องเกมนิดนึงมีการคุยกันหลังจากนั้นบ้างไหมคะว่าแบบเป็นยังไงบ้างหลังจากที่การเตรียมของเจมเอง
มีการแต่งงานนะ
อ๋อเจมเจมก็มาล็อกคิวมาล็อกคิวว่าเตรียมตัวให้เตรียมตัวไปงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ยังไม่รู้ธีมรู้อะไรเนาะรู้แค่
ใช่ใช่
จะจะเริ่มแล้ว
ตัดชุดแล้ว
ยัง
ยัง
ก็มาล็อกคิวมาล็อกคิวคร่าวๆไว้เนาะ
<laughs> ยังไม่รู้ ใช่ค่ะมาถามว่าว่างไหมแค่นั้น
อืมก็เตรียมตัวแหละยังไงก็ก็รอติดตามจากเจมส์และโฟม
ครับ
กันนะครับ
อีกเรื่องนึงเรา
โบเรื่อง
เรื่อง feedback ตอนจบของเรื่องของล็อกเธอเรื่องแบบ
เอ่อ การแต่ง makeup
การแต่งหน้า makeup ตอนแก่
แก่
เออบางคนก็มีมีคอมเมนต์ว่ามันไม่สมจริงอะมันแก่แบบอะไรแบบเนี้ยค่ะเราได้เห็นบ้างไหมคอนโด
เห็นเห็นหมดเลยนี่ยังนั่งหัวเราะเลยตอนดูยังนั่งหัวเราะเลย
รอ
เราคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเนี้ย
ก็ feel วันไหลพระประแดงดีค่ะ
อ่า
ถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันคือการแต่ง makeup เนาะด้วยแสงด้วยอะไรด้วยนะตอนนั้นอ่ะมันก็เหมือนแหละ
เออ
มันเป็นมันคือการแสดงอะค่ะถ้าจะให้เหมือนจริงน่าจะต้องแบบใช้ตัวเอ่อแสดงที่เป็นผู้ใหญ่จริงๆเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือเราอยากจะให้คง character ที่แบบเป็นเราให้หมดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยจะออกมาเป็นแบบนั้นหนูว่ามันก็น่ารักดีเพราะว่าตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานตลอดไป
เออ
อะไรแบบใหม่
เขาบอก
ใช่เห็นไหมทุกคนก็พูดถึงอ่ะวันไหลพระประแดงบ้างอ่ะบ๊วยเค็มบ้าง
บวยเชฟ
หรือว่าอะไรนะ มีอีกมีเยอะเลยสนุกดีหนูก็อ่านแล้วก็เออ อย่างน้อยก็มีคนคิดเหมือนเรา
อ๋อ ตอนแสดงว่าตอนแต่งเราก็รู้สึกว่าแบบมันได้แล้วใช่ไหมก็คือต้องแก่แบบนี้แหละต้องแบบนี้แหละถูกไหมคะ
ก็ประมาณนี้นะถ้าหนูแก่ก็คงไม่ไม่เหี่ยวไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่าสวย
อ๋อ ประเด็นคืออยู่
ใช่เราต้องเราจะแก่ทั้งทีก็เป็น feel นั้นแหละนั่นแหละหนูอยากพวกเราอยากจะเป็นตำนานนะคะ
อ่า
ใช่
พี่เล็กพี่เล็กโอเคเนาะ
อะไรนะ
โอเคเนาะ
นั่งอยู่ด้วยกัน
โอเคสวยนั่งอยู่ด้วยกัน
สวย
ไหลโยกไปด้วยกัน
เอาหมายความว่าตอนจบก็คือนั่งดูด้วยกัน
นั่งดูด้วยกันอยู่ค่ะ
อ่า
feel ติ่งหิมะบ้าง feel นั่นแหละค่ะวันไหลพระประแดงน่าจะเหมาะสุด
แสดงว่าคอมเมนต์ไม่ได้ทำให้โบรู้สึกแบบเครียดหรืออะไรบ้างไหม
อ่า
น่ารักดีน่ารักดีเพราะว่าตอนถ่ายก็นั่งหัวเราะกันอยู่กับพี่เจมส์
นอย
น่ารักดีค่ะน่ารัก
จริงๆอะไรก็มันจะมองว่าแก่ก็แก่จริงนะแต่ว่าแต่ว่ามันแค่มันอาจจะมีแบบบางบางบางมุมที่อาจจะทำให้รู้สึกว่ามัน
ก็แก่ มันเหมือนอยู่วันไหลพระประแดงจริงๆอะไรเงี้ย
มัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะถ่ายรูปหน่อยนะถ่ายรูปหน่อย
ขอบคุณครับ
มองตรงเลยค่ะมองตรงก่อน
ตอนนี้ไม่รับเลย แล้วคนต่อกล้องล่างค่ะกล้องล่างนะ
การ
กวนนะกวนนะกวนนะเนี่ย
ถ่ายรูปก่อน
เออ เออ
สอบไม่ไหว
เป็นอะไรพี่เป็นงูฉก
งูฉกนะ
ต้องออกงานคู่บ่อยต้องสอง
ลาล่าลาล่า
ไปตกลงกันก่อนไหม
ไปงี้
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เรามองกล้องเดียวกันบ้างไหมเนี่ย
เสร็จแล้วฝั่งนี้นะเสร็จแล้วฝั่งนี้
เดี๋ยวขอภาพนิ่งฝั่งนี้ค่ะ
ขอเมื่อกี้หน่อยขออีกโอเคตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะตรงนี้นะหนึ่งสองสาม
อย่าหัว
เอานี่ด้วยลูก
ต่อนะกล้องนี้นะหนึ่งสอง
อ่ะกล้องนี้ต่อนะคะ อ่ะกล้องนี้ต่อนะคะ กล้องนี้ต่อนะคะโอเคค่ะ
ใครอยากได้โบเดี่ยวไหม
สองสาม สองสาม สอง
ขอขอขอลูกดาวขอขอลูกดาว
หัวใจ
เออเออ feel ไหน feel ไหนอะไรยังไงสไตล์ไหน
ขอลูก ขอลูกดาว
ขอรูปนกหน่อยรูปนก
ดาวเสาร์ดาวเสาร์
เอาหมาด้วย
รูปหมารูปหมารูปแมวรูป